ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มีปรีแยก sub นะครับ เป็นปรีของ อ่าประดิษฐ์นะครับ หรือว่า ROYAL นะครับนะนะครับ อ่ายี่ห้อ ROYAL นะครับเนาะนะครับ หรือประดิษฐ์เจริญนะครับ ที่เรารู้จักกันนะครับ เป็นหายากนะครับ หายาก หูก็จะมีรอยหน่อย แต่ว่าตัวด้านหน้าเพจด้านหน้าเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ ด้านหน้า จะมี รอยหน่อยตามการใช้งานนะครับ เป็นของหายากนะครับ อ่าเป็นของหายากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกดสเตอร์ mono ได้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็เลือกสัญญาณ Input เข้าเอาออกได้สัญญาณ in in เข้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับ เป็นไมค์นะครับ ปรับไมค์ปรับ Echo ต่างๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ หากันนะครับ แน่นอนเลยตัวนี้หายากนะครับ ส่วนฟังก์ชันตัวนี้ก็จะเป็น Volume Main นะครับ คือ Volume ปล่อยทั้งไมค์ทั้งอะไรนี่แหละ เหมือน เอ็น ที พี ที่ผมรีวิวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซ้ายขวา ตัวนี้ก็จะเป็น Volume Music นะครับ Volume สัญญาณเข้ามาที่เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ หรือว่า ยู เอส บี ต่างๆก็ดีนะครับ นะ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเบสนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น แหลมนะครับ เป็นแหลมนะครับ ก็มีไมค์สองตัวนะครับนะด้านหลังก็จะเป็น ตัว volume นะครับ มี volume นะครับ สามารถแยกความถี่ปรับความถี่ได้นะ เห็นไหมนี่ครับ volume นะครับ ต้องเอาไขควงทิ่มเข้าไปแล้วก็ปรับความถี่เบสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น sub bass นะนี่สองช่องนี้เป็น sub bass ส่วน สองช่องนี้เป็นเสียงกลางหรือว่าสัญญาณธรรมดานะครับนะเสียงดีเสียงใสนะครับ ก็เสียบสองช่องนี้ เสียบเอาเอา sub bass ก็เสียบช่องนี้นะครับ ก็จะมาปรับความถี่เอาตรงนี้นะครับ นะนะครับ ส่วนสภาพก็มีสนิมนิดหน่อยนะครับ แต่ฝาก็สามารถเอาไปทำสีได้ เพราะว่าฝาเครื่องตัวนี้ถอดได้ทั้งฝาบนแล้วก็ฝาล่างนะครับ ฝาล่างก็ถอดได้ แต่ด้านหลังเครื่องตัวสกรีนอะไรยังคมชัดเหมือนเดิมนะครับเนาะสวยๆนะครับ แต่ฝาก็จะเป็นสนิมฝาเปิดทั้งด้านบนและก็ด้านล่างได้นะครับ ฝาเครื่องนะครับ นะนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น หม้อแปลงก็จะเป็นหม้อแปลงแบบดีนะฮะนะครับ อ่าตำหนินะครับก็จะมีตัว อ่าไฟนะครับ ไฟ on มันไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ สวยๆนะครับ ด้านใน นะครับ ดูนะครับ เป็นของ ROYAL แท้นะครับ ประดิษฐ์นะครับไทยแลนด์นะครับ อ่าสวยๆงามๆเลยสำหรับท่านไหนที่หาอยู่ก็ นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ แบบโอนเงินนะครับ ถ้าแบบปลายทางบวกเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นของหายากจริงๆสำหรับตัว ปีคอสตัวนี้นะครับ เอาไปใช้งานร้องเพลงปีใหม่นะครับ ใช้งานปีใหม่ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ อ่าก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งแบบโอนเงิน ปลายทางบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทนะครับ นี่นะครับ ปีของประดิษฐ์นะครับ หรือว่า ROYAL นะครับที่ อ่านี่นะครับยี่ห้อนี้เลยนะครับ อ่า พี ซี อี สอง สี่ แอล เอส นะครับ สังเกตได้เลยว่าตัวหนังสือจะเป็นตัวหนังสือตัวเล็กนะครับ ก็จะทำตัวพิมพ์เล็กของประดิษฐ์นะครับ จะเป็นแทบทุกรุ่นเลยนะครับ อ่า นะครับนะ เสียงดีนะครับ เสียงดีเสียงใส ข้างในก็มีเม็ดไฟ แอล อี ดี ติดนะครับ เวลาเราเปิดเครื่อง วันนี้ก็จะมา test นะครับ เบาๆนะครับ เพราะว่า อ่า มีงานศพนะครับ ก็ไม่ห่างจากบ้านผมมากนะครับ ก็จะ test เบาๆนะครับ เพราะว่า อ่า ได้ยินเสียงนะครับ เสียงอาจจะไม่เข้าโทรศัพท์สักเท่าไหร่นะครับ มันไม่ค่อยได้เร่งนะครับ ก็จะเปิดเบาๆคอๆนะครับ อันนี้แหลมนะครับ อันนี้เบสนะครับ อันนี้ volume ควบคุม music หรือว่าตัว music ก็คือสัญญาณ Input เข้ามาจากเป็น ซี ดี วี ซี ดี เอ็ม พี สาม อะไรต่างๆ ก็มาเลือกเอาฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ก็สัญญาณเข้าก็เข้าได้ สี่ ช่องนะครับนะ สี่ช่องไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี สาม อะไรก็เลือกใช้ได้นะครับนะนะครับ เสียงดีครับ เสียงดี volume ปกติทุกตัวครับ volume ปกติทุกตัวไม่มีคอกแคกนะครับ พันห้าร้อย บาทรวมส่ง อยากเปิดแรงอยู่นะครับ แต่ว่ามันงานศพเนาะ ก็เลยมันใกล้บ้านด้วย ผมก็เลยไม่ไม่อยากเปิดแรงนะครับ ขยายก็เป็นใช้ test กับตัวนี้นะครับ อาจจะมีฮัมหน่อยเพราะว่า อ่า หม้อแปลงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนะ ตัวนี้นะครับ ใช้ test กับตัวนี้แหละนะครับ นะ ใช้ power เครื่องนี้ test นะครับ ไฟ on ติดอยู่นะครับ เสียงดีครับ เสียงดีนะ หายาก เดี๋ยวผมจะแก้ไขตัวนี้ให้นะครับ เนี่ยนะครับ สนใจโทรเข้ามาเลยหรือ ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับ โอนเงินพันห้านะ รวมส่งถึงหน้าบ้าน ปกตินะครับ volume ไม่มีเสียงคอกแคกนะครับ เสียงดีครับ เสียงดีนะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ เอาไปเปิด อ่า ปีใหม่ได้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบนะครับ ปีนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่าย เสียงดี เสียงหนานะครับ เสียงดี เสียงหนาแน่นอนนะครับ อ่า นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะครับผม อ่า ยี่ห้อนี้หายากนะครับ หายากมากนะครับ ราคานี้ถือว่าถูกแล้ว ถึงสภาพจะ อ่า มีตำหนิหน่อยก็สวยอยู่นะครับ นะ เนี่ยนะครับ อ่า นะครับ นี่ฝาเครื่องถอดได้ครับ ถอดได้ทั้งด้านบนด้านล่างได้ จะเอาไปทำสีก็ทำได้นะครับ นี่นะครับ ฝาเครื่องนะครับ นี่นะครับ เปิดแรงไม่ได้ครับ อยากเปิดแรงอยู่นะครับผม เพราะเสียงจะได้เข้าโทรศัพท์นะครับผม แต่ก็เอาพอฟังว่ามันปกตินะครับ โอ้ เบสลูกโตนะ ฟังจากตรงนี้แล้วก็ รู้สึกว่าเบสมัน มันหนาดีนะ นะครับ เสียงดีครับเสียงดีนะโทรสอบถามมาได้นะครับ แจ็คพวกนี้ก็เป็นแจ็คแบบดีนะครับเนี่ยนะครับไม่หลวมไม่คอนนะครับนี่นะครับดีนะ สายไฟเดิมนะสายไฟเดิมนะครับสายไฟเดิมๆนะครับ หม้อแปลงก็แบบดีนะครับนะนะครับ อ่า หม้อแปลงนี่ก็แพงอยู่นะตัวเล็กๆนะครับเหมือนหม้อแปลงมินิคอมโปเลยนะครับผมนะเป็นหม้อแปลงเมืองนอกนะครับ